แกงส้มกับคนใต้นะคะ เป็นของคู่กันนะคะภาคกลางเรียกว่าแกงเหลืองนะคะภาคใต้เรียกว่าแกงส้ม วันนี้มันก็วนเวียนกลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ใหม่จะทำแกงส้มไข่ปลาสับปะรดนะคะ หรือว่าภาคใต้เรียกว่าแกงส้มไข่ปลายานัดนะคะ บ้านเราเรียกว่ายานัดนะคะ เคยได้ยินกันไหมคะ คนใต้ก็จะเรียกกันว่ายานัดนะคะ แต่ยานัดนี้นะคะ หรือว่าสับปะรดนะคะ สามารถทำได้หลายวาอย่างนะ ไม่ว่าจะผัดเปรี้ยวหวานเอาไปแกงกะทิหรือว่าแกงส้มนะคะ หรือว่าเอามาผัดกับหมูนะคะ กินอร่อยเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะ แต่วันนี้ใหม่จะทำแกงส้มไข่ปลาสับปะรดนะคะ นี่ก็เป็นไข่ปลาที่ใหม่ล้างทำความสะอาดแล้วก็แช่ฟิตไว้นะคะ เพราะอย่างที่บอกค่ะหนึ่งเดือนจะจ่ายกับข้าวแค่หนึ่งครั้งนะคะ ยกเว้นผักนะ ก่อนอื่นก็ไปไม่ได้เลยนะคะ ก็คือส้มแขกนะคะ ส้มแขกให้ความเปรี้ยวนะคะ ตามด้วยเครื่องแกงนะคะ วันนี้ก็ตามเคยค่ะ ไม่อยากตำเครื่องแกงนะคะ ความขี้เกียจมันเข้าสิงนะคะ เลยปั่นเงาปั่นก็อร่อยเหมือนกันนะคะ มันอยู่ที่ฝีมือเออว่าไปยอตัวเองไปอีกหลังจากนั้นเครื่องเดือดแล้วนะคะ ก็จะตามด้วยไข่ปลานะคะ ขั้นตอนนี้ใหม่จะไม่คนเลยนะ จนกว่าทุกอย่างจะสุกนะคะ ทุกอย่างจะใส่พร้อมกันนะคะ วันนี้อาจจะใส่เปรี้ยวไม่เยอะนะคะ สับปะรดก็ออกเปรี้ยวแล้วนะคะ ใหม่ก็จะใส่เฉพาะส้มแขกนะหลังจากทุกอย่างเดือดนะคะ ชิมรสนะคะ ใหม่ชิมวันนี้ก็เป็นรสชาติที่โอเคกลมกล่อมแล้วนะคะ พอสับปะรดก็ออกเปรี้ยวนิดนึงนะคะ วันนี้แกงไข่ปลาสับปะรดของใหม่ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ไปค่ะไปกินข้าวกัน สวัสดีค่ะ